สวัสดีครับม่วนรันครับ
สวัสดีค่ะมะลันค่ะ
บอยครับ
รันค่ะ
วันนี้เรามาร้านไหนครับร้าน
วันนี้เรามา Meloliz Healthy ค่ะ ที่พาราไดซ์พาร์คนะคะ
พาราไดซ์พาร์คศรีนครินทร์นะครับ Meloliz เนี่ยจริงๆมีหลายสาขามากเลยนะแต่แต่ว่าวันนี้เรามาที่สาขาพาราไดซ์พาร์คนะครับนอกจากสาขานี้เนี่ยเรามีสาขาเอ็มไพร์สาทร
ใช่ ใช่
สาขาจามจุรีสแควร์สามย่านนะครับแล้วก็ซัมเมอร์ฮิลล์อยู่ด้วย นะครับโอเคเรามาเริ่มแนะนำกันก่อนว่าวันนี้เรามาแล้วแบบ
ใช่ น่ากินมาก
เอ่อน่ากินมากนะครับเนี่ยน่ากินมากแต่ว่าจุดเด่นของร้านนี้ไม่ได้อยู่ที่ความน่ากินอย่างเดียวนะครับ
เพราะว่าเพื่อสุขภาพด้วย
นะครับร้านนี้เพื่อสุขภาพยังไงช่วยแนะนำหน่อย
ร้านนี้นะคะก็คือสำหรับคนที่แพ้นมเนี่ยก็สามารถทานได้นะคะ แล้วก็คนที่ทานเจก็ทานได้เหมือนกันค่ะ
ทำไมคนแพ้นมทานได้
เพราะว่าที่นี่เขาไม่ใช้นมที่จากสัตว์เลยเขาเป็นนมธัญพืชค่ะ
แล้วแล้วจริงๆเนี่ยความหวานมาจากอะไรครับที่เบเกอรี่ต้องมีความหวานด้วย
ความ ความหวานเนี่ยก็จะมาจากหญ้าหวานนะคะ คนที่เป็นเบาหวานเนี่ยก็ทานได้
ก็ดีมากนะครับก็คือคนแพ้นมทานได้คนทานเจ
ทานได
ทาน้ได้
คนที่เป็นเบาหวานทานได้
คนได้โอ้เยี่ยมมากๆนะครับไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวอร่อยอย่างเดียวแต่ว่ามีประโยชน์ด้วยนะครับถ้าเรามาที่ร้านนี้เนี่ย
ใช่
จะมี Dish of the Day
ใช่
นะครับ
คุ้มมากๆ แล้วก็จะมีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ขนมให้เราทานถึงสี่อย่างด้วยกันนะคะนี้
ราคาไม่แพงด้วยนะไม่ถึงสองร้อยต้องบอกไว้ก่อน
ใช่
นะครับแล้วก็ขนมเนี่ยบางตัวเนี่ยไม่ได้เป็นขนมที่มีในร้านเป็นขนมแนะนำด้วย
ใช่แล้ว
รสชาติใหม่วันนี้รันแนะนำหน่อยครับมีตัวไหนบ้าง
วันนี้นะคะ อย่างเครื่องดื่มเราจะเป็น Melty มัทฉะนะคะก็จะเป็นแก้วนี้นะคะ แล้วก็ตัวขนมตัวนี้จะเป็นเค้กเสาวรสค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ น่าจะอมเปรี้ยวอมหวาน แล้วก็มีเค้กเต้าหู้ที่เป็น signature ของที่นี่นะคะ แล้วก็เป็นมัทฉะบานอฟฟี่ค่ะจะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น
นี่กล้วยกวน
บราวนี่กล้วยกวนค่ะน่าทานมาก
มานี่กล้วยกวน
จะเป็นแบบเมนูใหม่ของที่นี่นะคะ ให้เราได้ลองทานกันค่ะ
ครับผมในส่วนของเค้กโอ้วันนี้ทางร้านใจดีมากๆครับมีเค้กมาให้เรา
มาก
ดูหลายอย่างเริ่มจากฝั่งบอยแล้วกันนะครับฝั่งบอยตอนนี้เป็น ช็อกหน้านุ่มดูแล้วหน้านุ่มน่ากินมากๆนะครับ
หน้านุ่ม ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเป็น sapphire lemon นะคะ จะรสชาติแบบเหมือนชีสเค้กแล้วก็น่าจะอมเปรี้ยวอมหวานแล้วก็อร่อยมาก ส่วนตัวนี้ก็เป็น
ครับผม
signature นะคะ ก็จะเป็นเค้กเต้าหู้ค่ะ
โทฟุน่านะครับราคาไม่แพงนะครับหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นเอง
แล้วตัวนี้ก็จะเป็น Melty Choc ค่ะ ตัวนี้สำหรับคนที่แบบชอบช็อกโกแลตเข้มข้นเลยนะ
ช็อกโกแลตนะครับอันนี้แบบช็อกโกแลตเพียวๆเลยนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มสุดท้าย อันนี้ทางร้านจัดมาให้เป็นพิเศษเลยร้าน
ตัวนี้นะคะก็เป็นเกนไมฉะ honey lemon ค่ะ จะมีทั้งชาเขียวนะคะ แล้วก็มีทั้งตัวน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวด้วยนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะคะ
น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งกลมๆนะแบบว่าละลายช้านะครับทำให้คงรสชาติได้นานนะครับ
อืม
สุดยอดแล้วก็ใส่ใจมากๆร้านนี้นะครับ วันนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะให้ลองแวะชิมกันนะครับ
ใช่แล้ว
ส่วนความรู้สึกหรือรสชาติต่างๆของขนมเนี่ยเนื่องจากมันเยอะมากกลัวจะแบบว่าใช้เวลานาน เดี๋ยวเราขอค่อยๆระเมียดละไมทานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังตอนเขียนบรรยายแล้วกันเนาะ
ใช่แล้วค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะเพื่อนๆที่แบบสายรักสุขภาพ healthy นะคะ แต่ว่ายังอยากทานอะไรที่เป็นของหวานอยู่นะคะ แนะนำที่นี่เลยค่ะ Meloliz Healthy ค่ะ
นะครับ ขอบคุณมากครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ฝากเพจม่วนรันด้วยนะครับ เย้